โอเคครับผมขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้อยู่กับผมไซก้า เอฟ เค กันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน map ของ Anime Storm Simulator นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอน เอ เอฟ เค map นี้กันนะครับผม บนคอมนะเออ ซึ่งคลิปจะเป็นยังไงครับผมก็ไปดู
เดี๋ยวผมวันนี้ผมมีร้านมันดีๆมาแนะนำนะครับผมที่ร้านออฟไฟนะครับผมเป็นร้านบริการแบบกดผลกด game pass map ต่างๆนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแบบเป็น Blox Fruits King Legacy Anime Dimension All Star Tower Defense ประมาณนี้นะครับผมแล้วมี Anime Warrior เนี่ยนะ โอเคแต่ Anime Fighter ที่เขาปิดอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้ามันเปิดก็ใช้บริการก็มาใช้บริการก็ได้นะครับผมโอเค แล้วลิงก์ร้านก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมเอ้ยสุ่มไปสุ่มมาตัวลงตัวรับอะไรไม่ออกเลยทำยังไงดีนี่เออใช่ลองเติมดูดีกว่าลองเติมไอ้ lucky เผื่อจะดวงดีขึ้นนี่เอ้ยพันเก้าร้อยเก้าเก้านี่ เอา Robux ไม่พอนี่นะทำยังไงดีอ๋อต้องร้านยังไงร้าน SunSpot Shop บริการรถกด game pass กดตัวกดหมุน spin อะไรก็ว่าไปนะครับผมทุกคนเป็นร้านที่กดเกี่ยวกับ Anime Fighter นะครับผมใครที่สนใจก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมและร้านก็กดดีด้วยนะลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะครับผมโอเค let's go ไปดูคลิปกันเลย
โอเคครับผมมาเรามาเริ่มคลิปกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับผมขั้นตอนแรกผมให้โหลดโปรแกรม Tinytask ขึ้นมานะครับผมนี่เป็นโปรแกรมหน้าตาอย่างนี้นะครับผม ก็ ลิงก์โหลดผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมโอเคงั้นเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับผมให้ปรับตรงนี้เป็นติ๊กถูกก่อนนะตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมให้ทุกคนปรับเป็นติ๊กแห่งนี้นะครับผมส่วนที่เหลือไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยนะครับผมปล่อยให้มันเหมือนเดิมนะครับโอเคต่อไปก็เป็นการนี่ครับผม replay แล้วนะนี่ผมจะทำให้ดูนะครับผมเดี๋ยวซูมออกก่อน นี่นะโอเคครับทุกคนเราก็กดตรงนี้นะ นี่กดตรง reaction นี่แล้วก็คลิกที่นี้ที่หนึ่งแล้วก็กดกด แบบนี้นะครับผมกดคือกดให้มันเข้ามาหมดนะครับผมแล้วเราก็ auto click ตรงนี้นะครับผม นี่นะเดี๋ยวมันจะเข้ามาไม่หมดนี่ครับผมให้มันเข้ามาหมดเลยนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ก็จะ เอ เอฟ เค ง่ายเดี๋ยวผมขอเร่งความเร็วคลิปเลยนะกันนะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมส่วนวิธีเก็บเหรียญก็ให้เราเดินตามเก็บเหรียญเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับผมนี่ แล้วเราก็รอมันเกิดอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับผมแล้วพอมันเกิดแล้วเราก็กะระยะดีๆนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผมแล้วเราก็ลองกดเพย์ดูนะครับ อ่านี่นะครับผมมันก็จะกดให้เรานะครับผม จะประมาณนี้นะครับผมแล้วมันก็จะคลิกให้เราด้วยนะครับทุกคนลองสังเกตดูนะครับ นี่อันนี้มันนี่ครับผมมันก็จะคลิกให้เราอย่างนี้เลย สามารถใช้ เอ เอฟ เค แล้วคืนได้เลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะ มันงั้นเดี๋ยวผมเร่งความเร็วคลิปเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราแล้วเราลองดูนะครับผม มันก็จะมุมกล้องมันก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ แต่แน่นอนว่าได้แน่นอนครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับผมเออ นี่ครับผมมันก็จะเล่นประมาณนี้เลยนะครับ นี่แล้วมันก็จะคลิกให้เราใหม่นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่ามันดีมากๆเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมไปลองกับบอสตัวใหญ่มั้งนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผม stop ก่อน วิธีการ stop ก็กด reaction อีกทีนะครับผมเดี๋ยวผมไม่นี่กัน ออกมาออกมา โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาลองกับบอสโนมูดูนะครับผมโอเค ถ้าใครอยากมาเกะกะตาก็เอาออกไปไกลๆเลยก็ได้ครับแบบนี้นะเออ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใกล้ๆกันนะผมจะสาธิตให้ดู เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บอสโนบุอะไรดีกว่านะครับนี่เราก็ยืนใกล้ๆมันนะครับผมแบบยืนตรงกลางก็ได้นะครับ นี่แบบนี้ แล้วเราก็ กด reaction ทีหนึ่งนะครับผมคลิกตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดกด กดให้มันมาให้หมดนะครับผมมันมายัง โอเคนะผมมันมาแล้วใช่ไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยผมมันมาแล้วนะ แล้วเราก็ตีปกติได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่จะเป็นการ เอ เอฟ เค แบบง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวผมเร่งความเร็วคลิปเลยนะครับ โอเคครับผมมันนะครับ เดี๋ยวผมก็เดินเก็บเหรียญบนอย่างนี้นะครับผมเดินเป็นวงกลมนะครับ แบบนี้ครับเดินตามผมเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็รอบอสเกิดนะครับผม แล้วบอสเกิดแล้วแล้วเราก็เล็งให้ดีๆนะครับ ผมว่าจะลงตรงไหนนี่ครับประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็กดหยุดนะครับผมแล้วก็กด play อีกรอบนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่กด play แล้ว มุมกล้องมันก็จะดูแปลกหน่อยนะครับ อืมเพราะมันหันไงทุกคน ถ้ามันถ้าเกิดมันไม่หันผมมันมันมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้คือผมมาสาธิตให้ดูนะครับผม ทุกคนก็ลองเอาไปทำกันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเร่งความเร็วคลิปเลยนะครับ เนี่ยทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค เมื่อกี้ผมไปทำธุระมานิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋ออันนี้คือมันเก็บเหรียญนะครับผม นี่ครับมันจะเป็นประมาณนี้ครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืม เดี๋ยวได้ได้ stop stop เดี๋ยวผม stop มันก่อน มันจะ stop ยุ่งยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ผมขอลาตัวก่อน ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแพ้แพ้พูดติดปากนิดนะครับผมพอดีว่าตอนนี้มันตอนดึกแล้วนะครับผม โอเคครับผมก็ see you goodbye นะครับผมคนดู bye bye ครับผม
分でも不思議なんだけど何かあると。